เอ้ยกินนี่หมดเลย งำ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 
เป็นอะไรพี่ปื้ม ทำไมล่ะ ทำไมถึงปวดท้อง
พี่ผู้อยากตด
พี่ปื้มอยากตดแล้วเหรอ โอ้โห ปวดท้องมากเลยใช่ไหม เฮ้ย สวัสดีเด็กๆ
พ่อถืออะไรมาครับ
อ๋อเยลลี่ลูกตาไงพี่ปื้ม เนี่ย พ่อซื้อมานะ เดี๋ยวพ่อไปกินข้าวก่อนนะพี่ปื้ม
ได้
เดี๋ยวพ่อวางเยลลี่ลูกตาไว้นี่ก่อนนะ
น่ากินจังเลยไปกินดีกว่า กินดีกว่าพ่อกินเถอะ ว้าวไม่ได้สีเลยมีอะไรบ้างนะ เรนนี่ตา นอฮู แพนด้า ไอเค สีเหลือง สีเขียว สีแดงเย้ เอ้ยกินนี่หมดเลย งำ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 
พี่ปื้มทำอะไรอยู่
กินได้ตาอยู่ค่ะ
โอ้โห
งำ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 ฮะ
กินไปเยอะหรือเปล่าพี่ปื้ม
เยอะ
กินไปเยอะเลยเหรอ
ใช่
โอ้แย่แล้ว จะเป็นอะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
สงสัยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นอะไรหรอก
ไป ปะ ไปนอนพักผ่อนเล่นโทรศัพท์ดีกว่าพี่ปื้ม
โอ้ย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 
เป็นอะไรพี่ปื้ม ทำไมล่ะ ทำไมถึงปวดท้อง
กินไม่ได้
กินเยลลี่ลูกตาแน่ๆเลย ทำไมกิ้งอย่างนั้นเรา
กันรีบเพิ่งเดินไม่ไหว
พี่ปื้มเดินไม่ไหวเลยเหรอ ปวดท้องมากเลยใช่ไหม พอกินเยลลี่ลูกตาแน่ๆเลย ไม่น่ากินเยอะเลยนะพี่ปื้ม ทำยังไงดี ไปหาหมอไหม
พ่อไม่ไหวแล้ว
หนูไม่ไหวแล้วเหรอ
พี่ผู้อยากตด
พี่ปื้มอยากตดแล้วเหรอ โอ้โห ปวดท้องมากเลยใช่ไหม เฮ้ย พี่ปื้มอะไรออกมาน่ะ พี่ปื้มตดออกมาเป็นเยลลี่เลยเหรอ เพื่อนๆ
นี่กินลูกตา
พี่ปื้มตดออกมาเป็นเยลลี่ลูกตา พี่ปื้มป่วยอีกแล้วเหรอ เอาตดออกมาเลย เฮ้ย นี่ออกมาอีกแล้วเนี่ยเพื่อนๆ
สองสามลูกเลยนู่นด้วย
3 ลูกแล้วว่าทำยังไงดี
ทำไงดีอีกแล้ว
ป่วยอีกแล้วเหรอ โอ้ยตดออกมาเลยตดออกมาโอ้ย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 เพื่อนๆ เต็มพื้นไปหมดแล้ว เพื่อนๆเยลลี่ลูกตาเต็มพื้นไปหมดแล้วพี่ปื้มตดออกมา โอ้พี่ปื้มเบ่งอีกแล้วโอ้ย เพื่อนๆดูดิเยลลี่ลูกตาโอ้มีหลายสีมากเลยอ่ะ แย่แล้ว
พี่ไม่อยากกินสีเขียวมันฮะ
พี่ปื้มยังจะกล้ากินอีกเหรอ
ใช่
ยังปวดท้องไม่พออีกเหรอ
ใช่
จะกินต่อเฉยเลยโอ้ไม่ไหวแล้วใช่ไหม โอ้ โอ้ โอ้ตดใส่ตะกร้าเลยพี่ปื้มจะได้เอาลูกเยลลี่ลูกตาไปขายนะ อุ้ยนั่น พี่ปื้มตดออกมาเป็นเยลลี่ลูกตาเต็มเลยอ่ะ อุ้ยออกอีกแล้วเพื่อนๆดูสิ จะเต็มตะกร้าแล้วโอ้วันหลังปวดท้องบ่อยๆนะพี่ปื้มเรามีเยลลี่ลูกตาขายแล้วล่ะ โอ้โหดูดิ เต็มเลยพี่ปื้มทำยังไงถึงจะหายดีล่ะ
ต้องตดออกมาให้หมด
ต้องตดออกมาให้หมดเลยเหรอ ตดออกมาหมดหรือยัง เบง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลย โอ้โหจะเต็มตะกร้าแล้วนะยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห
ยังเหลือลูกอม
ยังเหลือเป็นลูกอมอีกเหรอ
ใช่
พี่ปื้มตดออกมาเยอะเลยครับหลังจากที่พี่ปื้มตดออกมาเยลลี่ลูกตาตอนนี้เยอะมากเลยครับพี่ปื้มเก็บกำลังเก็บไปขายครับ เก็บไปขายที่ไหนครับ
ไปขายที่ตลาด
ไปขายที่ตลาดเลยนะครับ
เพื่อนหายปวดท้องแล้ว
พี่ปื้มหายปวดท้องแล้วเหรอ
ใช่ถึงตลาดแล้ว
โหเยอะเลยครับโห นี่ครับผลงานจากพี่ปื้มตดออกมาครับ โหตดมามีประโยชน์นะเนี่ยพี่ปื้ม
มันชัน
โหมีทุกสีเลยอ่ะพี่ปื้มตดออกมาน่ะ ขายลูกละกี่บาทครับ
2 บาทครับไม่แพงครับ
ไม่แพงเหรอ โอเคพ่อซื้อ2 ลูกครับ
2 ลูก
กี่บาทครับ
2 บาท
4 บาทครับ
4 บาทไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพงอะครับเอาเงินไปครับ
ครับ
ครับ เจอกันโอกาสหน้านะครับ
ได้ครับไปกลับบ้าน
บ๊ายบายครับ
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ใช่ชิวก่อน
ชิว